I just think if if
คอยดู ค่ะคอยดู
if you you add here ใช่ไหม
มันจะออกมาอย่างนั้นแหละ
For
ป้าดอันยายบัว บ้านเจ้ามันอึดอัตคัดปานนั้นบ่มีดนี่
เอาคุณเล็กมีรวมรวม
ปานว่ามีดแขววาง
บ้านคนบ่มีผัว
บ้านคนบ่มีผัวนี่แขวก็บ่มีแหม
ใครตัวยังมีมีดอยู่
บ้านสาวโสด
โอ้ยบ่ได้ไปดอกว่าจ้ะ
คือรีโตนแท้
โอ้
บ้านสาวโสดแต่ไม่โสด
ตำส้มตำกินกับอะไรเนาะดอกแค
ตอนกลับมาโทษเอิญเอา
อยากกินอมดอกแคเยอะๆ
มาป้าสมัยเดี๋ยวเขาไปกับ
อมดอกแค
หนูนาไปวัด
ไปดูผัก
เยอะแต่มันไม่คม ต้องซื้อมีดมาบริจาคยายบัว
ให้เด็ก จ้างเด็กน้อยคนคนนี้นะ
โอ้โห มีดยังกับมัดมัดเข่าคักเข่าเนี่ย ตอนโคโลเคเลนอยู่
มันกินหัน
ส้มตำในนี้ตั้งตอนโคโลเคเลเออ
น้องจอยแล้วแล้วมากินทำไม
ตันลูก ป้าข้าวโพด โอ้ยมีหมดกินสุยางสุเหนียวอยู่บ้านเฮานี่มันมันบ่อึดบ่อยาก
ไปไปพี่ดูนาไปแล้วคุณยาย ไปบ่ลูก มาเลย ป้ารออยู่นี่มันหนักเลยนะ
ไปวัดเหรอ
เอาน้องจอยมากินทำไมได้แล้วนี่นะผัดกะเพรา
ทำกับข้าวไม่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 ได้ มันมันไม่ดั่งใจต้องไปซื้อมีด ให้เป็นของขวัญปีใหม่สงกรานต์ยายบัว ตำส้มตำ
ใบซองใบอันจานซองใบได้ย้ำยายนี้อยู่บ้านหลังเนี่ย
มักมักเซอร์ไพรส์หลายไปติ
แค่นั้นจบเออมักสะไพรหลายแม่นบ่น้องตะ
สดหนัง
สมหน้าไปติ
เออ ใช้ดีนะ ยายกับสินอนบ้านนี่อันป้ากับสินอนหนีคนละหลังคุณได้บ่นี่
อืม
เอิ้นหายากเด้
บักนาวกับ ทนหดอดทนกับบักนาวกับบ่มี เอาใส่เท่าที่นี่แหละ
น้ำก็อยู่ต้น
เอามาเซอร์ไพรส์หลายก็จั่งซั้นล่ะ
ตำส้มตำ ตำส้มตำเลยเด้อ
ล่า
นี่กับผงชูรสเด้อค่ะ
บ่จำเป็นต้องบอกก็ได้
ผิดกันไงเมื่อเช้าผิดกันไปแล้วรอบนึง
หมายถึงกับแอนเดียนเหรอ
เออผิดกันไอเด็กเมื่อเช้าสามเดือนเปลี่ยน จากนั้นมาท่านโดนกับสิหิวศาสตร์มาให้สิหิวยะมายังศาสตร์เดี๋ยวนี้คือเราเรียนเมียอีสานแล้วรู้ดียินไหม รู้ดีว่าศาสตร์นี่เธอต้องนอนศาสตร์กูแล้ว อืม แม่นบ่เฒ่า เออ เราอยากเอาใจนะแม่เราอยากเอาใจเฮ้ยเฮ็ดอันนั้นไอ้นี่แม่แล้วเขามันแบบว่าไปอันแบบว่าฤดูผู้หญิงมันจะมาเนาะกระฟึดกระฟาด ใส่ปลาร้า
แซ่บเด้นัวเด้
แซ่บแซ่บแซ่บ
รสดีซื่อๆมันนัว
อันนี้ใส่ปลาร้าสูตร เข้มข้นปลาร้ายานีสูตรเข้มข้นค่ะ ตำแบบบ้านๆมันบ่มีก็อย่างครบสูตรดอกพี่น้องว่าแต่มา อืออยากได้ตอนปลาแดกคือสิแซ่บแท้นะ
ซอส ทูมาซอส
ก็กับตัวนี้ไงโคโลเคเลนี่แหละ
มีน้ำพริกบอแม่
นิดหน่อย
ฮะมีน้ำพริกบอ น้ำพริกรสดีซื้อได้บอ
ตอนบักตัวใหญ่ๆเด้อพวกไม่ ตอนบักตัวขอนแก่นนี่นี่
ม่วง นี่ผงนัวค่ะผงนัวรสดีค่ะ
เราก็กินนี่
เอ็มเจการันตีความแซ่บ
แซ่บ
เห็นบอค่ะ บอกแล้ว เด็ดมากบอกเลยเด็ดมาก ดังกึบกึบกึบ พี่น้อง
อืมไปเก็บผักเกษตรอ่อนมากินไปเถอะเนี่ยโอ้ย
ว่า special I want แบบไออะ ไอแบบ in the freeze long time อะ
อื ม
Ja, you want the frozen.
เอ่อ ice glass อะ
Ja.
เออ I I drink
โอ้เผ็ดแท้
Have no beer.
เผ็ดมาก
And for hockey in Sweden you get big glass.
อืม อืม
อ๋อ
Take out, take out from uh, freezer. And put them you drink, it's coming ice.
อื ม
So cold.
Beer cold. You can use uh you can uh, put it and
โอ้
Ja.
เออ if you ice
Ja, men
เออ
ส้มตำต้นยังไงโคโลเคเล่
really really cool.
but they can explode also. If you get ice, it can explode bottle.
ตัวเนี้ย
อ๋อ
อืม สตอบ่แม่ สตอบ่แม่
อืม
สตอบ่จ้ะ
แม่สตอสิ
บ่บ่ มาสตอบ่
ลูกจะไปได้เขาจะตอเขายังมี
บ่สิ
ยังบ่รู้ตัวอีกติ
บ่สิไปเอาข้างในมาให้บ่หิวเข้าไปในบ้านพุ่น
เอาลูกเอาสตอนั่นเอาถุงนั่นแหละนะ
จ้ะ
ฮะ มึงจะไปซีเรียสทำไมไม่ใช่เงินกู
อืม
กูบอกว่าให้ลงหกลงมึงไปลงสี่
กูบอกแล้วไงว่าลงลงทีเดียวเลยเพื่อนไม่ต้องส่งเดียวได้ก็ได้ไม่ได้ก็กลับบ้าน
กูบอกแล้ว มึงไม่ลงหกกูบอกให้ลงสี่
มาเร็วมาเล่ามา สนุกแล้วได้ได้รู้สนุกมีหน้าไม้ตั้งเปิดไพ่อยู่คนเดียวนั่งคนตะแก่ไม่หน้าไม้อยู่กูยังเห็นกูยังรู้เลย
ไอ้พวกไอ้พวกเดี๋ยวเราหาตังค์กลับบ้านกันมา
De tar in den här. Nu ska jag låna den. Jag smockar.
อืม
กลับมาท่าไหนวะเนี่ย กูไม่ได้เอาอันนี้มาอันนี้ ใส่ใส่
เจ๊เจ๊
เอาของหมูมา
เอาดี
อืม
เออทำดีปะ มันมันเจ็บปะอยากรู้อะ อ๋อ
เจ๊เจ๊เฮ็ดเยอะพอแล้วเนาะ
ฉ่ำมาก
นี่
แม่ ไม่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 
ได้เงินเนี้ยจะได้เงิน
เนี่ยมันมีก็เล่นพนันไม่ได้ เสียอะไรเงินเล่นพนันไม่ได้ อย่าเสียดาย ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรารู้สนุกเรามันเป็นเกม ไว้สนุกเว้ย
มันสนุกอยู่
เอาตรงๆนะแม่มันขมหรือเปล่า
หกร้อยเนาะ
มันขมมัน ขี้นกอะ ขมหรือบ่ขม
อืม
โอ้ยแล้วนั้นเร็วดัน
Ja, jag ser också.
อืม ไม่ยาย แม่ อันบักพระราชโลกยังมาขมกระดอกกระเดียแท้ โอ้ ขมขม
ห้าร้อย เอา ก็มีอยู่ตรงนี้ที่เดียว กูเอาไปเขาต่อ
โอ้ยครับผม
ก็บอกยายก็บอกขอบคุณนะที่เอาตังค์มาให้ ไม่เป็นไรยาย
กลัวใครก็ได้
ขอบคุณนะที่เอาตังค์มาให้ยายเล่นสงกรานต์นั่นมา
เมาแล้วใช่ไหม
คุณขังรู้ไหม
อืม
ยายชัวไอ้ ไอ้พวกมันเก่งเลย
ปังเดียวเลยปังเดียวเลยวางหมดตัวเลย
ขมขมคักเจ้าซื้อมาแต่ใส่
โบซื้อมา
อืม
นักเก็ตด้วยเพื่อน นักเก็ตเพื่อนอร่อย นักเก็ตอร่อยมากเลยเพื่อน
กินสะตอทั้งฝักเลยบ่ ตอนนั้นเห็นกินอยู่ กินเบิดฝักหนึ่งนะ
อืม
เนี่ย เอาเหรอ
อืมธรรมดาที่ไหน
จับก็ป้า
อืม
หัวเกลียดด้วยนะป้า
อืม
เนี่ยเมื่อกี้ไม่ใช่คำตอบนี้เมื่อกี้ไม่ใช่คำตอบ
เขาตอบตอบงานเลยอะ
หัวซองเขาว่าเขามีผัวแล้วตั้งแต่หัวซองเขาว่าล่ะ
อืมเผ็ด
ตัวซองเลย
เออเขามีผัวแล้วคนนึงเดียว
ฮะ
มอน
เอาลงเพจให้เพิ่นมึงน้ำต่อเป็นคลิปเดียวลงเพิ่นนำนะ
เป็นมอนเป็นหมอนไหมเนี่ย
อืม
กูกูกูไม่เกี่ยวมอนไม่มอนกูไม่เกี่ยวไง
เออจบจบนะแรงมาก
โอ้
กูบอกเลยกูเลยมาสู้ข้าวเลยกูยังยาก
อื
บ่มีไผสู้ป้าได้
ม พออีกไหม
ตามตามระวังระวังตามตามตาม
โอ้
มีแก้วช็อตไหม ขอมา มีอยู่ มีอยู่มันต้องขายเหล้าขาวมันจะนั่น
เอานี่วันช็อต
ไม่ไม่เอาเอาแค่ช็อตเล็กๆเอาแค่ช็อตเล็กๆแต่มันเล่นเกม ขอเรียน
จะเล่นอะไรอีก
ขอเรียนห้าหน่อยขอเรียนห้าหน่อย
โอ้
เกมว่าชีวิตเจ้าของจะรอด
น้ำตาแตก
ไม่ต้องยุ่ง
โอ้เกาไหล่กูกูขี้งง เกาไหล่กู
ไม่ใช่เงินกูนี่
เครียด
เครียดเยี่ยจัง
เสียงเงินมึงว่าเสียงโง่อีหลีของเกาไหล่ตาเดียว
มึงเลยเพื่อนหกกันมาหกมึงเลยกันมา
เอ๊ะเอ๊ะ ขอห้าบาทหน่อย จอยมีห้าบาทไหม
เฮ้ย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 อีนั่นตัวนี้
จอยขอห้าบาทหน่อย
เรื่องเจ๋
น่ารักมาก Play game one cup if you play put right it one glass โอเค ง่ายๆ เกมมันง่ายๆคือเกมอย่างนี้ใช่ไหมมึงเด้งเคาะ like this or eat โอเคนะ easy
อีก็อีเมียไปมานั่งแม่มา
มา อ่ะ ให้มึง test ก่อน ทำไง เคาะพื้นแล้วให้มันเด้งเข้าเข้าแก้ว
โอ้ยเมื่อคืนที่ไปนอนคุกไปที่ไหนผู้สาวล่ะ
โอ้ย
อืมสตอทำไมอร่อยจังเลยเนี่ย
จำได้เหรอ
ขนมกินไม่เอาแล้ว
คือคนชนะไม่ต้องกินที่เหลือกินหมดหนึ่งแก้วนะหนึ่งแก้ว อ่ะ you test you you try it
โอ้
hard นะ hard นะ hard นะ not easy
โอ้
The small
เผ็ดมาก
Yeah, it's hard นะ
โอ้โหขนม อะไรคะเนี่ย
Something say easy but not easy นะ มันเด้ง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 โต๊ะซ้อมก่อน try five pound every day ไม่ได้มันต้องเทคเด้งข้างหน้าเลย
เสียงดังแท้เสด็จแม่
พอแล้วลูก
เสียงดังแท้บ่เหลือ
ไม่เผ็ด
ไม่ใช่มันยาก
<laughs> แม่
มันยากเกมมันยากเกมมันยากกูเลยบอกว่า
แม่เผ็ดบ่แล้วลูก
one glass เนี่ย not.